สองสอง ออกครับ สองสอง สามสองครับ สองสาม
เรือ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 
สามสองครับ
ไปแล้วจ้า
สองสามครับ ล้น สามสาม เดี๋ยวตีครับ โอ้ยไม่ขึ้น
จะลองเนี่ยจะต่อ
สามสาม สี่สามเสิร์ฟปันครับ สามสี่ครับ ราคาปันป่วนเอาซ้าย สไปยกดีแต่เอาติดเดียวโอ้ไม่ขึ้น สี่สาม เปิดหัวโอ้ย มันจะเสียครับ ออกครับ ห้าสาม โอ้ยได้แต้มครับ หก ต่อสาม แล้วเปิดชัก ไม่ข้ามครับ
ดีเหลือเกิน
สามหกครับ ยอดเอ้า ล้นยังไงโอ้ชักนิดนึงโอ้ยยกเสียครับ เกี่ยวขึ้นขึ้นครับ เหยียบเออ สี่หกสี่หกครับโอในตำนาน แทงลูกนี้สไปยกยังไง เกี่ยวไม่ขึ้น หกสี่เสิร์ฟปั่น หัวเปิดดีหัวเสา พอได้แก้ม สี่ต่อหก พุ่งไปสไปยกอย่างนี้ เอาติดเกี่ยว หัวเสา ตามแผนนี่ครับมาแล้วครับ ห้าต่อหก พุ่งโอ้โหเปิดดีล้นไหม เอาติด หัวไม่ขึ้น หกต่อห้า หัวเสิร์ฟดีเสียเน็ตหัวเสายังไง ปาดดีครับ ห้าหก โอ้ยเกี่ยวไม่ขึ้นฮะ หกต่อห้าครับ ไม่ข้าม ห้าต่อหกโอ้หมกเต่าเสิร์ฟโยงหลังอ้าวชัก ยกห่างไหมดีครับ หก ห้า หัวเปิดดี ยกหัวเสาตามสูตรโอ้ยเตะดีครับ ห้าหก หยอดสไปยกล้นไหม เกียร์อ้าวหนุ่มเปิดดีอ้าวโอ้ยฉลาดครับ เจ็ดหกครับพลิกนำครั้งแรกหยอดลูกนี้ยังไง โอ้โหเกี่ยวไม่ขึ้นครับ หกเจ็ดครับ ครับโอ้เปิดดีหัวเสา หัวเสา ออกครับ เจ็ดเจ็ด โอ้โหเตะดีครับ เจ็ดเจ็ด ออกซ้ายสุด เกี่ยวโอ้ไม่ขึ้น เจ็ด เจ็ด เปิดดี หัวเสาห่างไหม โอ้เสียครับ แปดเจ็ด
ลองลองอะไรก็เล่นไปเลย
โอ้ยเขียวนรก เจ็ดแปดโอ้หมกเต่าเสิร์ฟสไปเปิดยกลูกนี้ยังไงอาเกี่ยวครับ โอ้โหได้แต้มครับ แปดแปดครับโอ้สองไร่เสิร์ฟ เปิดดี อ้าวโอ้เกี่ยวไม่ขึ้น แปดแปดครับ แท็กซาเสิร์ฟรอยเปิดหัวดี หัวยกหัวเสาโอ้โหอ้อเตะดีครับ แปดแปดครับ โยงหลังตรงนี้เอกเปิดดีสไปยกยังไง เกี่ยวโอ้ยไม่ขึ้น แปดแปดเอกแพทย์สาเสิร์ฟ ปล่อยเปิดดี โอ้ยกตรงนี้หัวเสา เตะโอ้ยเอาติดเกี่ยวกระโสเตะมาเอาติดเกี่ยว หนุ่มว่าไงหนุ่มว่าไงปาดอ้าว อ้าย เดี๋ยวครับ แปดแปดครับ ยอดตรงนี้เอกเปิดดีสไปยก พี่โสเตะอ้าวติดเกี่ยวโอ้ไม่ขึ้น แปดแปดครับ ลอยเปิดซ้ายดีโอ้ยกหัวเสาแบบนี้เอาติดอืมเตะดีครับ แปดแปดครับโอ้บังเต่าเสิร์ฟลูกนี้เอาเข้าเอกสไปร์ยก พี่โสเตะติดเกี่ยวเขาเอาโดนเขา โอ้ยไม่ได้ แปดแปด ลอยเปิดหัวดีโอ้ยกหัวเสาตำตำโอ้โหอ้าวโอ้ยลูกเสียเลยนะโอ้ยยก แปดแปดโอ้บังเต่าเสิร์ฟอ๋อโป่งหลังลูกนี้เอาจะเปิดสไปร์แล้วยกล้นเอาโอ ได้แต้มครับโอ้โห เก้าแปดครับ โอ้ยสายหมดเอ้ยเปิดยังไง โอ้ยได้แต้มครับ สิบต่อแปดนำสองแต้มครับยอดอีกแล้วยังไงสไปร์ยกลูกนี้พี่โสเตะติดเกี่ยวโอ้ยไม่ขึ้น แปดสิบครับเอายอดเอาโอเปิดเอาได้ไหม หัวสไปร์ยกตรงนี้พี่โสเตะ ติดเกี่ยวโอ้ยได้แต้มครับ เก้าต่อสิบ โป่งหลังมาโอ้เปิดหัวดี ยกหัวเสาตามสูตร อ้าวเอ้ยฝั่งนี้ดีครับ สิบต่อเก้าครับโอ้พวกเต่าเสิร์ฟพุ่งขวาไปอีกแล้วยังไงสไปยกห่างไหมตาโสเตะติดเกี่ยวอ้าวติดเขาร้อยโอ้ยไม่ทัน เก้าสิบ ช่วงท้ายเกมหัวเปิดหัวดีโอ้ หัวเสาแล้วปาดสยามโอ้ยเขียวนรกครับ สิบเก้าครับเกมสิบสามเอายอดลูกนี้ โอ้ยนิดเดียวครับ เก้าสิบครับไปไหนปั่นดีลอยเปิดซ้าย โอ้ยกหาง ยอดโอ้ยยอดดีครับ สิบต่อเก้าครับโอ้พวกเต่าเสิร์ฟโยงหลัง เอกยกมาพี่โสยังไงเอาติดเกี่ยวไม่ขึ้นครับ เก้าสิบครับ ยอด หนุ่มเปิดดีโอ้ยหัวเสาแบบนี้อ้าวติดเกี่ยวโอ้ยเตะดีครับ สิบเก้าไปไหนลูกนี้อ้าวเข้าช่องเปิดขวา ยกมายังไงลูกนี้ ติดเกี่ยวร้อยโอ้ยไม่ขึ้นลอยเอ้ย เก้าสิบครับ ปั่นอีกแล้วโอ้ยก หัวเสา อ้าวติดเกี่ยว เอาติดคืนยังไง ยังไง โอ้ยเกี่ยวดีครับ สิบต่อสิบครับ โอ้เปิดหัวดียกหัวเสา โอ้ยได้แต้มครับไม่พลาด สิบเอ็ดสิบ ยอดเปิดตรงนี้ หัวเสา โอ้ยฝังครับ สิบสิบเอ็ด เอาโอ้ยออกได้ สิบเอ็ดสิบ เปิดหัวดี สวยครับ เอาเกี่ยวได้อีกทีอีกที โอ้ยดีครับ สิบสิบเอ็ดครับ หยอดตรงนี้เอาเอกยังทันสไปยก โอ้ไม่ขึ้น สิบเอ็ดสิบครับ ออก สิบสิบเอ็ด โอเสิร์ฟย้อนลงโอ้ยไม่เข้า สิบเอ็ดสิบครับ ฟันอีกทีเราเปิดหัวดี สวยไหมลูกนี้โอ้ยติดเกี่ยวครับ โอ้โหได้แต้มครับ สิบสองสิบครับลูกเดียวเกมเปิดดีโอ้ หัวเสา เออเอาละครับ สิบสิบสองครับโอ้ไปไหน เข้าช่อง ฟาวครับเอาได้แต้มครับมา สิบเอ็ดสิบสองครับโอ้มังเต่าไปไหนลูกนี้เอาเข้าช่องสไปยก ติดเกี่ยวไหมเอาติดโอ้ยไม่ขึ้น สิบสองสิบเอ็ดครับลูกเดียวเกมเกมไม่เกม โอ้เปิดดี หัวเสา เอ๊ะอ้ายเตะดีครับ สิบเอ็ดสิบสองครับ วัดแล้วก็โป่งหลังลูกนี้ ยกล้น เอาเกี่ยว เอาแล้วครับยังไง อ่าตั้งหลักมาให้สไปยกพี่โสเตะติดเกี่ยวโอ้ยไม่ขึ้น สิบสองสิบเอ็ดครับเกมไม่เกม หนุ่มเปิดหัวดี โอ้ยกหัวเสาเหยียบ เอา เอาติดเกี่ยว โอ้โหเอาตัวรอดครับ สิบเอ็ดสิบสองครับ ยอด สิบสองสิบเอ็ดครับเกมไม่เกม หัวเปิดหัว หัวเสาตำตำโอ้ยังเตะดี โอ้โหเตะดีครับ สิบเอ็ดสิบสองครับ วัดแล้วครับเอา ห่างไหม เอาติดแล้วเอาขึ้นแล้ว โอ้ยยกล้นครับ โอ้โหยกล้นครับ สิบสองสิบเอ็ดครับเกมไม่เกม ผมเปิดหัวโอ้ยกตรงนี้หัวเสา โอ้โหยังเตะดีครับ สิบเอ็ดสิบสองครับ เอาละครับ เอาละครับ เอาติดเกี่ยวโอ้ยไม่ขึ้น สิบสองสิบเอ็ดครับเกมไม่เกม เปิดหัวโอ้ เอาติดโอ้เกมครับ